อิลลัลมุตฮะรุน นอกจากผู้ที่สะอาดแล้วเท่านั้นผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วเท่านั้น แน่นอนผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็มันมีขั้นมีตอน มนุษย์สามารถปฏิบัติตามคำสั่งสอนของอิสลาม หรือมนุษย์สามารถยึด หลักธรรมของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานตามความสะอาดและบริสุทธิ์ของมัน คนสกปรกถ้าจับกุรอานก็คือทำให้กุรอานสกปรกไม่มีอะไร คนสกปรกถ้าปฏิบัติกุรอานก็คือปฏิบัติกุรอานแบบคนสกปรก เพราะคัมภีร์นี้บอกว่าไม่มีใครสามารถจะไปแตะต้องไปจับไปสัมผัสจะอ้างตนว่าเป็นผู้ที่ตามกุรอานเป็นไปไม่ได้นอกจากผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วเท่านั้น สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็มีหลายแง่มุมไม่ได้แปลว่าต้องเป็นมะซูมทุกคนแต่ตามพื้นฐานของความสะอาดบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลว่าเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงบิอซัตหรือว่ามาบอัส จึงบอกว่า ทฤษฎีการปฏิบัติหรือ ขั้นตอนของการปฏิบัติของศาสดาองค์นี้กับประชาชาติสุดท้ายนี้ไม่เหมือนกับศาสดาองค์อื่นๆที่เคยมีมา ศาสดาองค์อื่นๆที่เคยมีมานั้นใช้คัมภีร์ในการขัดเกลาพวกเขา ให้เขาเรียนรู้คัมภีร์ให้เขาเรียนรู้ฮิกมะห์แล้วทำการขัดเกลาพวกเขาแต่ศาสนานี้ต้องขัดเกลาก่อนจึงจะเข้ามา แปลกเป็นอย่างมาก วันตลอดเวลาเขาต้องขัดเกลาตัวเองขัดเกลาก่อนจึงจะเข้ามาสัมผัสปราศจากการขัดเกลาตัวเองให้สะอาดบริสุทธิ์ มนุษย์ไม่สามารถที่จะสัมผัสความบริสุทธิ์ที่แท้จริงของอิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมนำมา นั้นตรงนี้ การปฏิบัติสมมติการม้วนอ่านคัมภีร์การปฏิบัติตนอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ที่ไม่มีกลิ่นไอของการขัดเกลามนุษย์จะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆในการ ปฏิบัติตามพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นี่คือความสำคัญอันหนึ่งความยิ่งใหญ่อันหนึ่งเพราะคัมภีร์นี้นั้นสูงส่ง สูงส่งที่ว่าใครจะมาอ่านก็ได้ใครที่จะมาใช้ประโยชน์ก็ได้อะไรนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูถึงรายละเอียดทำไมคัมภีร์นี้จึงเป็นของเฉพาะผู้ที่ขัดเกลาเท่านั้น ดังนั้นถ้าเอาประโยชน์ทั่วไปมันมีสองประโยชน์กุรอานมีอยู่สองอย่างประโยชน์ทั่วไปกับประโยชน์เฉพาะ ประโยชน์ทั่วไปกับประโยชน์เฉพาะได้ถูกชี้เอาไว้ชัด ประโยชน์ทั่วไปก็คือเหมือนกับที่ศาสนาองค์อื่นๆสอน กุรอานก็มีประโยชน์อันนั้นอยู่นั่นเราจะพบครั้งหนึ่งในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะชะฮุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลาฟีฮิลกุรอาน เดือนรอมฎอนกุรอานได้ถูกประทานลงมา ฮุดัลลินนาสอัลลอฮ์บอก เพื่อชี้นำมนุษยชาติ ตรงนี้นะครับกุรอานมีคัมภีร์มีกุรอานคือคัมภีร์ที่มีคำสั่งสอนที่มวลมนุษยชาติ จะได้รับประโยชน์จากมันตรงนี้คือทั่วไป ประโยชน์ทั่วไปซึ่งศาสดาอื่นๆก็สอน ฮุดัลลินนาสถ้าเราต้องการคัมภีร์อัลกุรอานเพียงแค่ฮุดัลลินนาสนั้นไม่ต้องรอการมา ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะไอ้ตรงที่ฮุดัลลินนาสนั้นทุกๆศาสนาก็สอน นั่นแต่อีกโองการหนึ่งบอกไม่มันมีอีกมิติหนึ่งมิติเฉพาะมิติพิเศษ มิติอันนี้แหละที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกเลือกมา ก็คืออัลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟี อัลิฟลามมีมไม่มีการคลางแคลงใดๆในคัมภีร์นั้น ฮุดัลลินมุตตะกีน เมื่อพูดถึงฮะกีกัตของอัลกุรอานตรงนี้อันนี้ คัมภีร์นั้นกับคัมภีร์นี้ก็มันมีความแตกต่างกันอย่างมาก คัมภีร์ที่มัน เก็บไว้ซึ่งฮะกีกัตที่แท้จริง คัมภีร์อันนี้นั้นกุรอานนี้นั้นฮุดัลลินมุตตะกีนเท่านั้น คนที่จะใช้ประโยชน์คนที่จะได้รับประโยชน์จากส่วนนี้อีกมิติหนึ่งมิติที่ยิ่งใหญ่ ก็คือจะต้องเป็นมุตตะกีนแน่นอนมุตตะกีนก็คือผู้ที่ขัดเกลาแล้วศอลาวาต ลินมุตตะกีน คัมภีร์ที่ชี้นำเฉพาะผู้ที่มีตักวา ผู้ที่ยำเกรง เพราะฉะนั้นดังนั้นเราก็ได้อธิบายบ้างมุตตะกีนนั้นคือใครอัลลซีนายุมินูนะบิลฆอยบ คือบุคคลที่มีความศรัทธาต่อสิ่งลึกลับเท่านั้น เขาจึงจะได้รับฮิดายัตจากคัมภีร์เล่มนี้แตกต่างกันไหมพี่น้อง เราเข้าใจว่าสมมติคัมภีร์อ่านใครก็อ่านได้ใครก็เข้าใจได้ใครก็ปฏิบัติได้แต่เมื่อเราดูในโองการปฐมฤกษ์พระมหาคัมภีร์อ่านบอกว่ามุตตะกีนคือใครใครที่จะได้รับฮิดายัตจากอัลกุรอาน กุรอานบอกว่าใช่ว่าคนอัลมุตตะกีนบอกว่าฮุดันลิลมุตตะกีนคัมภีร์นี้ฮิดายัตเฉพาะมุตตะกีนเท่านั้นตรงนี้เฉพาะมุตตะกีนเท่านั้น กุรอานฉบับฮะกีกัตไม่ใช่กุรอานฉบับผิวเผิน ไม่ใช่กุรอานความหมายทั่วไปที่ทุกๆศาสนาก็สอนเหมือนกันไม่ใช่แต่กุรอานลักษณะพิเศษคำสั่งสอนพิเศษสารพิเศษสารที่ยิ่งใหญ่สารที่เป็นความ ใฝ่ฝันของทุกๆศาสดาที่จะรับรู้สิ่งนี้ที่จะรับรู้สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศนั้น เฉพาะมุตตะกีนเท่านั้น ผู้ที่มีตักวาอย่างแท้จริงเท่านั้น นั้นอัลลอฮ์อธิบายคุณลักษณะของพวกเขา ว่าถ้าจะได้รับฮิดายัตจากกุรอานเล่มนี้ อัลลซีนะบุคคลเหล่านั้นคืออัลลซีนะยุมินูนะบิลฆอยบ จะต้องพัฒนาตัวตนตัวเองให้เป็นผู้ที่ศรัทธาในสิ่งที่ลึกลับก่อนซึ่ง ในแต่ละคำก็มันก็มีคำอธิบายอย่างมากมายซึ่งแน่นอนกับเราไม่มีเวลาพอที่จะอธิบายให้ละเอียด คือมนุษย์จะต้อง อย่างน้อย ต้องขัดเกลาตัวเอง ให้ตาจิตตาใจของตัวเองนั้นแจ่มแจ้ง คำว่ายุมินูนบิลฆอยบคือมนุษย์สามารถรับรู้ในสิ่งที่ลึกลับได้ตามความแต่ละคนรับรู้ในเรื่องของฆอยบนั้นแตกต่างกันไป นั้นเบื้องต้นมุตตะกีนคือใครมุตตะกีนคืออัลลซีนะยุมินูนบิลฆอยบ เบื้องต้นอันแรกทางคนที่จะได้รับฮิดายัตจากคัมภีร์นี้ อัลลซีนะยุมินูนบิลฆอยบวะยุกีมูนัสศอลาห์ และคนที่ยืนหยัดในตั้งแต่ละคำมันมีตัฟซีรของในเรื่องวะยุกีมูนัสศอลาห์คนที่กิยามในละหมาดไม่ใช่ละหมาดที่พวกเราทำก้มๆเงยๆแล้วก็นึกว่าเรานั้นละหมาดแล้วไม่ใช่ ยุกีมุสศอลาห์โดยตัฟซีรของมันเองนั้นคือบุคคลที่ละหมาดและกลายเป็นนักปฏิวัติ ปฏิวัติตัวตนปฏิวัติตัวเองขัดเกลาตัวเองปฏิวัติตัวตนจากสิฟัตคุณสมบัติที่ไม่ดีงาม คนที่ละหมาดแล้วไม่เห็นแก่ตัวคนที่ละหมาดแล้วไม่เอาเปรียบคนอื่นคนที่ละหมาดแล้วไม่เป็นนักฉกฉวยโอกาสนี่ก็เรียกว่าคนที่กิยามในละหมาด คนที่ละหมาดแล้วยับยั้งตัวเองจากฟะฮชาอิวัลมุนกัรนั่นคือคนที่กิยามในละหมาด นั่นคือถ้าจะว่าแต่ละคำแต่ละคำอะไรคือคำอธิบายของมัน อินนัสศอลาตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรละหมาดนั้นจะยับยั้งมนุษย์จากฟะฮชาจากมุนกัรจากสิ่งที่ไม่ดีงามต่างๆทั้งฟะฮชาทั้งมุนกัรก็คือนิสัยของมนุษย์บางครั้งไม่ได้แปลว่าเรื่องบาปอย่างเดียวนิสัยที่ไม่ดีงามทั้งหมด ความโอ้อวดความเห็นแก่ตัวความเอาเปรียบนักฉวยโอกาสอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือฟะฮชาเลยหรือว่ามุนกัรในทัศนะของเรานั้นเมื่อเราว่าอินนัสศอลาตันฮาอานิลฟะฮชาอานิลมุนกัร นมาซยับยั้งสิ่งนี้คนที่นมาซและยับยั้งสิ่งนี้เท่านั้นคือผู้ที่กิยามในนมาซ ยุกีมูนัสศอลาแต่ถ้าเขายังละหมาดอยู่และอยู่ควบคู่กับสิ่งเหล่านี้ ละหมาดแล้วยังเห็นแก่ตัวละหมาดแล้วยังเอาเปรียบคนอื่นละหมาดแล้วยังโกหกละหมาดแล้วยังชอบโกงสมมติละหมาด เล่ห์เหลี่ยมมีอยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ยังละหมาดอยู่พวกนี้เขาเรียกมุสลิมคือคนละหมาด ไม่ใช่ผู้ที่ยืนหยัดในละหมาดไม่ใช่ผู้ที่กิยามในละหมาดมุสลิมคำตอบของมันก็อยู่แล้วในซูเราะห์อัลมาอูนฟะวัยลุลลิลมุศลินความวิบัติจงมีในผู้ละหมาด ดังนั้น ตรงนี้ที่เห็นว่า คำสั่งสอนพิเศษสารพิเศษริซาละห์พิเศษที่บอกว่าอันนี้นบีมาเพื่อฮุดันลิลมุตตะกีนมาเพื่อน้องจะตั้งใจฟังนิดนึงมาเพื่อที่ชี้นำมุตตะกีนเท่านั้น จริงๆแล้วนบีมาเพื่อชี้นำมุตตะกีนเท่านั้น แล้วเรายังอธิบายต่อ อัลลซีนะยุกีมูนัสศอลาวะยุตูนัสซะกา นะและผู้ที่ดำรงในนมาซผู้ที่ใช้ใจและ